Du, du, hm? Wie geht's es dir? Wie geht's es dir? Hm, Mädchen. Mädchen. Oh, ohne Eier. Keine Eier. Hm. Keine da, ne? Warte, ne? Hm? Schushi, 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 Schushi. Schushi, Schushi. Kein Eier, kein Eier. Kein Eier bekommen. Hm? Na, du. Ah, du. Ani. Ah, du, Ani. Ani. อืมดูนะดู อืม นี่เป็นต้นถั่ว ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวเอามาจากประเทศไทย ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวไทยนะคะ มันจะเกิดไหมเนี่ยนะ อันนี้แตงกวาไทย ยังเล็กอยู่เลย อันนี้ต้นมะเขือเทศ มะเขือเทศที่เยอรมนี มะเขือเทศราชินี ตัวนี้ต้นซูกินี่บวบญี่ปุ่นค่ะ นี่ต้นเดียวนี่ใหญ่แล้ว โตแล้วน่าจะได้กินอยู่นะนี่ น่าจะได้ออกลูก น่าจะ ได้กินบวบซุกินี่ บวบ ญี่ปุ่น อันนี้ต้นมะเขือเทศ ปีนี้ อากาศสภาพอากาศแปรปรวนก็เลย ผลผลิตก็เลยออกช้านะคะ อันนี้จะเป็นสวีเบล หอมแขก หอมหัวใหญ่ นี่เป็น ซุกกะไมส์ หรือข้าวโพดพันธุ์สวิตนั่นเอง ปลูกเยอะอยู่นะคะปีนี้ ผลคาดว่าผลผลิตน่าจะได้เยอะอยู่ มาดามบึงศรีก็ชอบกินมากเลยนะคะ ข้าวโพด ชอบกินข้าวโพด เป็น ของโปรดนะคะ ข้าวโพดสวิต นี่ก็เป็นผักกาด กวางตุ้งบ้านเรา กวางตุ้งมาจากไทย กวางตุ้งหรือผักกาดจ้อนบ้านเรานั่นเอง แล้วก็โคราบี้ หัวโคราบี้ก็ปลูก ใช้แทนมะละกอ แต่ว่าทากมากินใบมันหมดเลย ตอนเช้าทากชอบมาเดิน ชอบมาแอบขโมยกินใบ ผักหมดเลยนี่ โคราบี้ นี่กวางตุ้งกำลังงามกำลังออกดอก กินกับ น้ำพริกอร่อยดีหวานกรอบ นี่ค่ะ อันนี้แปลงนี้ก็จะเป็น ผัก ผักเอ่อ กะหล่ำเยอรมัน สลัด ไอแบกสลัด กะหล่ำหัวของเยอรมนีค่ะนี่ ยังเล็กอยู่เลย <laughs> ต้องรอลุ้นเพราะว่าสภาพอากาศเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตก นี่ต้นพริก พริกก็ได้อยู่สองสามต้น รอดอยู่สามต้น อันนี้ก็จะเป็น Kartoffel Kartoffel มันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งก็ได้ปลูกอยู่แถวเดียวปีนี้ ปลูกไม่เยอะ ปีกายปลูก ปีที่แล้วปลูกเยอะแต่ว่า กินไม่หมด กินแค่สองคน นี่ต้น ผักกระถิน ผักกระถินริมรั้ว สภาพอากาศ ไม่เอื้ออำนวยมันก็เลยไม่ค่อยโต นี่ต้นข้าวโพด ซุกกะไม้ ซุกกะไม้ นี่จะเป็นหัว เป็นเอ่อ ราดิช ราดิเชียน ราดิเชียน หรือว่า หัว หัวราดิสของเยอรมนี ราดิเชียน หัว radish หัว radish นะคะ อันนี้พืชกินหัว อันนี้ก็จะเป็นโหระพา โหระพา โหระพาบ้านเราเอง ยังเล็กอยู่เลย ปีนี้สภาพอากาศแปรปรวน หน้าร้อนก็มาช้า ผักก็เลยโตไม่ ไม่ทัน ไม่ทันโตเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นสวนดอกทานตะวัน เดี๋ยว เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นทุ่งทานตะวันไว้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ นี่ Sonne Son Sonnenblumen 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 น่าจะออกดอกสวยอยู่ ทานตะวัน ทานตะวัน ข้าวโพดพันธุ์สวิต ซุกกะไม้ นี่จะมามาดูผลไม้ของเยอรมนีนะคะ อันนี้จะเป็น อืม คล้ายๆหมักเล็บแมว เล็บแมวบ้านเรา Brombeere Brombeere Rubus Brombeere บรอม Brombeere เนี่ยค่ะ ลักษณะผล ที่เยอรมันดีอย่างหนึ่งปลูก ปลูกอะไรเขาก็จะมี มีป้ายบอก <laughs> รู้เลยว่าปลูกอะไร ว่าเป็นต้นอะไร Brombeere นะคะ อันนี้สีดำ นี่ก็ Brombeere อันนี้เป็นสีแดง อันนี้ก็ Brombeere สีแดงนี่ค่ะ สีแดงก็จะเป็นแบบนี้ คล้ายๆ Himbeer อยู่เนี่ยคล้ายๆ Himbeer คล้ายๆราสเบอร์รี่ แต่ไม่ใช่ อันนี้เป็น Brombeere สีแดง นี่ก็ Brombeere พ่อใหญ่อาคิมเพิ่งลงปลูกปีนี้ ปีนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ปีนี้ปลูกเพิ่มหกต้นนะคะ ผลไม้ ปลูกผลไม้หกอย่าง <coughs> หกต้น ต้นนี้เป็น อืม โอ้ คือคือบักตังกบใช่ปะคือตะกบนะ โรด Rote Stau Stachelbeere นะคะ ลักษณะจะเหมือนตะขบบ้านเราเลย อืม Rote สีแดง Rote Stauhelbeere สีแดงนะคะ ผลไม้เยอรมนีค่ะ อันนี้ก็ สีเขียวค่ะนี่ Grüne Stauhelbeere นี่เป็นสีเขียว ลักษณะคล้ายๆผลไม้บ้านเราอยู่นะ นะ ผลไม้เยอรมนี อันนี้เป็นโยฮันเนส Johannisbeere สีดำกำลังออกผล เต็มต้นเลย นี่ปลูกได้ประมาณสองปีสองสามปีสองปีค่ะ อันนี้ก็ Johannisbeeren Beere สีแดง ต้นนี้สีแดง กำลังเริ่มสุกแล้วค่ะ ต้นนี้สีขาวค่ะ Johannis Johannisbeere สีขาว กำลังออกลูกเต็มเลย ปีนี้ไม่ดกเท่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วดกดกกว่า นะคะดูบรรยากาศโดยรอบ ได้ยินเสียงนกไหมคะ บรรยากาศดีดี วันนี้อากาศ แดดออก มีแดดออก อากาศอบอุ่น อากาศดีมากเลยวันนี้ ไม่หนาว